สวัสดียามสายๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีกคือเก่า บ่าวอุบลคนม่วงสามสิบครับ พามาหาเลาะดงคือเก่าครับผม ไปลุ้นกันมื้อนี้สิหมานบ่ ไปกันครับ เอาเลยพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน เห็ดเผิ้งสาดครับ เก็บเห็ดเผาะฝนเซาะพี่น้อง เห็นใยขาวๆ นี่บ่นี่ เห็ดเผาะฝ้ายเด้อครับ นี่ดอกนี่แฮงเห็นคักนี่ มาเบิ่งจุ่มนี่พี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่ ไป กันนี้ออกแล้วออกเป็นจุ่มเลยเห็ดเผาะอันนี้ ออกขึ้นมาฮอดพี้ จุ่มเดียวครับ มาพ้อของดีแล้วพี่น้อง อย่าปาก อย่าปาก กำลังขึ้นเลยครับ แต่ว่าหมู่บ่ใหญ่ครับ สั่งบอกมันใหญ่เนาะ ไปครับพี่น้อง โอ้ย ก็สิได้แต่ละดอกพี่น้องเอ้ย ย่างจนมาฮอดตรง ครับผมพี่น้อง มาเบิ่งผลงานเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ บ่หมานปานใดครับมื้อนี้ ได้แต่เห็ดเผาะ นี่ครับ ได้ส่ำนี่ล่ะ บ่ได้แกงอยู่ดอก โอ้ย หมู่เขาหาเก็บเห็ดปวกเห็ดละโงก ของกินแต่เห็ดเผาะนี่ล่ะ มันจั่งบ่ยาก <laughs> หาเก็บเห็ดเผาะนี่ล่ะ มันจั่งบ่มีผู้ญาติ
แม่นบ่ ยายก้อยแล้วมีหยาดอยู่